ส่องความเคลื่อนไหวน้องอุ๋งอิ๋งรัตนาพรเพชรบ้านแพงหลังรับโชคก้อนโต
ครับผม
ค่ะ ก็ต้องย้อนไปเมื่อวานนี้เนาะที่เป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งละกันของชาวรากหญ้า
อือฮึ
และอีกอย่างสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งแล้วนั้นเป็นความหวังของหมู่บ้านค่ะ
ครับ
ค่ะ แล้วก็เมื่อวานนี้ก็คือคึกคืนกันมาก
อืม
ไม่ว่าจะเป็นบ้านฮักเอ่ยแฟนคลับกลุ่มบ้านฮักของน้องต่างๆเอ่ยตั้งแต่หลังจาก4 โมงเย็นไปเริ่มเปิดรับมาลัยออนไลน์เพื่อที่จะรวบรวมมาลัยให้น้องอุ๋งอิ๋งค่ะ
อืมฮึ ก็ ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าก่อนหน้าที่จะถึง4 โมงเย็นเนี่ยเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างในเมื่อวานนี้เพราะว่า
ค่ะ
ทำไมแฟนคลับ FC ถึงได้แบบว่า คึกคืนกันมากเลยอยู่ในกลุ่มของบ้านฮักอุ๋งอิ๋งทุกทุกๆบ้านฮัก
ค่ะ ค่ะ
เนาะก็สืบเนื่องมาจากว่าตอนกลางวันพี่น้อง
ค่ะ
เราตื่นมาปุ๊บเรามาเห็นช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official นะครับได้ลงคลิปคลิปหนึ่งบอกว่า
ค่ะ
รถตู้ของน้องอุ๋งอิ๋งน่ะได้รับทะเบียนป้ายขาวแล้ว แล้วทีนี้แฟนคลับหลายๆคนก็ต่างเข้าไปส่องว่าป้ายขาวนั้นคือเลขอะไร
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็คือเลขอะไรนะ 6314
ใช่ค่ะ
ทีนี้เหตุการณ์มันเกิดอย่างนี้ก็คือพอหลังจาก4 โมงเย็นปุ๊บพี่น้องครับหวยออกขนาดละแม่หน่อยกรี๊ด แม่หน่อยกระโดดด้วย
ค่ะ ใช
อุ๋งอิงเองอ่ยู่ในห้องอัดตอนนั้นอยู่ในสตูอุ๋งอิงก็ดีใจเหมือนกัน
ค่ะ ใช่ค่ะ
และทีนี้ไม่เพียงแค่นี้ครับ ทั้งแฟนคลับเอ่ยทั้งกลุ่มบ้านฮักเอ่ยคนที่อยู่รอบข้างน้องหรือว่าคนที่อยู่ไกลๆก็ช่างได้ดูคลิปคลิปนี้ที่ทางพ่อเอกกับแม่หน่อยได้ลงคลิปไปก็ต่างได้โชคกับน้องกันยกใหญ่เลยพี่น้องครับถูกกันเยอะมากเชื่อว่าเกินครึ่งประเทศเลยก็ว่าได้
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืม
แล้วที่สำคัญนะคะ อีกอย่างไม่ได้แค่14ตัวเดียวแต่สำหรับแฟนคลับ
อือฮึ
FC ของน้องอุ๋งอิงก็คือทั้งบนทั้งขึ้นน่ะ
ครับ อืม
ทั้งขึ้นทั้งล่างอ่ะเพราะว่าด้วยยอดกฐินเองที่ทางด้านพ่อแม่ของน้องอุ๋งอิงได้ร่วมทำบุญนั้น
อือฮึ ครับ
ก็ตรงพอดีกับท้าย
อ๋อเลขท้ายยอดกฐินใช่ไหมเขาเรียก่
เลขท้าย ใช
ว่ายอดเนาะ
ค่ะ
ยอดกฐิน
ยอดกฐินลงที่ 099ก็เลยทำให้แม่หน่อยดีใจคูณ2
อือฮึ อ๋อ
คือดีใจขออภัยค่ะดีใจคูณ2เพราะว่าหลักล้านน่ะ หลักล้านเนาะบ่าวโจ้เนาะ
ก็ได้ยินว่าอย่างนั้นเหมือนกันหลายๆช่องที่ได้อยู่กับแม่หน่อยที่ได้คุยกับแม่หน่อยก็บอกว่าเห็นได้ยินว่าน่าจะรับโชคหลักล้านแล้วบางคนก็บอกว่าโอ้โหนี่มันก็คือปิดยอด
ใช่ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
รถได้อีกเป็นเกือบครึ่งเลยนะอย่างเงี้ยสาวสีเราก็รู้สึกว่ารถคันนี้เป็นรถโชครถหมานจริงๆรถนำโชครถขนเงินขนทองของน้องอุ๋งอิงกับแม่หน่อยพ่อเอ่กจริงๆแค่เนี่ยเอามาใช้ได้เดือนเดียวแล้วก็ได้ป้ายขาวมาก็ยังได้รับโชคก้อนโตขนาดนี้เชื่อว่ายิ่งต่อๆไปในอนาคตนะครับได้ใช้รถคันนี้ไปเรื่อยๆจะยิ่งเป็นรถขนเงินขนทองจริงๆโชคจะยิ่งเข้ามาตลอดทั้งปีแน่นอนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคืองานอุ๋งอิงก็จะต้องเยอะขึ้นแน่นอนครับอืม
เนาะ ค่ะ ค่ะ ใช ค่ะ ได้รับโชค ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะ แล้วเมื่อวานนี้เราก็ได้เห็นทางด้านช่องของเสี่ยนนท์เนาะก็ได้ลงคลิปนะคะ
ครับ
แล้วบอกว่า
อือฮึ
พ่ออุ๋งอิงขึ้นแท่นเป็น อาจารย์ชื่อดังเพราะว่าถ้าไม่ได้พ่อเอกก็ไม่มีใครได้ทราบ
โอ้ อืมก็จริงก็จริงใช่
ใช่ไหมเพราะว่าจากโพสต์ของน้องเองน้องก็ไม่ทันได้โพสต์เพราะว่าน้องก็มีงาน
อือฮึ อืม
บันทึกเทปรายการหมอลำไอดอลแล้วก็พ่อเอกเองเมื่อได้ปุ๊บลงปั๊บ
อือฮึ
เนี่ยต้องขอขอบคุณพ่อเอกจริงๆแล้วก็ตอนนี้แม่หน่อยก็ขึ้นแท่นเศรษฐินีคนใหม่ของจังหวัดศรีสะเกษค่ะ
ครับ จริงครับโอ้ก็ดีใจเนาะ
ค่ะ ดีใจค่ะ
เราสองคนก็ขอแสดงความยินดีกับทางแม่หน่อยพ่อเอกแล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งด้วยนะครับได้รับโชคก้อนโตไปก็คงดีใจมากๆแหละขนาดเราได้นิดหน่อยได้ร้อยเดียวได้ใบเดียวลอตเตอรี่ใบเดียวเรายังดีใจเลยพี่น้อง
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อ่าค่ะ ค่ะ
เราถูกแบบลอตเตอรี่ใบเดียวเราก็ยังดีใจเลยแต่นี่โอ้ได้ตั้งเยอะขนาดนี้ถือว่า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ไม่ธรรมดาจริงๆสมกับบุญประเทศมาหลายๆอย่างล่ะพี่น้องครับเพราะว่าเพิ่งจะทำบุญใหญ่กันมาเองทำบุญกฐินไงที่ทางน้องอุ๋งอิ๋งแล้วก็แม่หน่อยพ่อเอกเนี่ยกับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
FC ก็ได้รวบรวมเงินใช่ไหม
ค่ะ
ที่ทำกฐินกันอะไรอย่างนี้ก็อาจจะเป็นอานิสงส์จากบุญตรงนี้ด้วยนะแล้วก็เป็นอานิสงส์จากบุญเก่าของทั้งคุณพ่อคุณแม่แล้วก็น้องเองด้วยนะที่หนุนนำส่งเสริมกันทำให้
กฐินกันค่ะ ที่บ้านหนองคูค่ะ ใช่ค่ะ
วันนี้ก็ได้รับโชคก้อนโตนะ
แล้วป้ายก็มาถูกวันเวลาด้วยนะ
อือฮึ
ค่ะก็ถือว่าเป็นโชคนี่แหละรับโชคเต็มๆค่ะ
ครับ ครับผมอ่ะแล้วล่าสุดนะครับหลังจากที่แม่หน่อยพ่อเอกได้รับโชคหลักล้านนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ FC ของน้องอุ๋งอิ๋งก็ได้รับโชคกันเกินครึ่งนะเกินครึ่งหมู่บ้านนะ
ค่ะ ครึ่งประเทศได้ไหม
ครึ่งประเทศอะไรกันอะเกินครึ่งประเทศเนาะเพราะ
<laughs> ค่ะ
FC ของน้องก็อยู่ทั่วทุกมุมของประเทศจริงๆ
ค่ะ ใช่ค่ะ
พอหลังจากเรื่องราวเรื่องนี้ FC ดีใจพ่อแม่ดีใจอุ๋งอิ๋งได้รับรู้และอุ๋งอิ๋งออกมาเคลื่อนไหวแล้วนะครับผม
ค่ะ
ออกมาเคลื่อนไหว โพสต์ผ่าน Facebook อุ๋งอิ๋งรัตนาพรเพชรบ้านแพงนะครับบอกว่าส่งงานวันนี้ค่ะ
ค่ะ
ขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่ที่ฮักแพงหล่าเด้อ มือนี่หล่ามีความสุขอีหลีจ้า
ค่ะ
ขอโทษ ขออภัยครับ
ค่ะ
หล่ามีความสุขอีหลีจ้าหล่าขอให้พ่อกับแม่สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยเด้อจ้าหากแพงอีหล่าไปดนๆเด้อจ้าขอบคุณอาหารขนมหรือตุ๊กตา สิ่งของมากมายที่มอบให้ลา แล้วกับลาฮักพ่อพ่อแม่แม่ทุกคนเด้อจ้า
ค่ะ
มือแรงพ่อกันกับลาที่สุรินทร์เด้อจ้าแฮชแท็กของฝาก อ๋อลาขอฝากผลงานเพลงเอิญฮักนางเอกหน่อยเนี่ยเด้อจ้าผล
ค่ะ
งานเพลงเอิญฮักนางเอกหน่อยจะปล่อยออกมาในช่อง
ใช่
YouTube
พรุ่งนี้
อะไรนะพรุ่งนี้ชื่อช่อง
ค่ะสาวน้อยอิน
ลำเพลินอินดี้เรคคอร์ด
สาวน้อยค่ะใช่ค่ะเป็นช่องใหม่ของช่องเป็นช่องเพลงโดยเฉพาะของสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะแล้ววันนี้ก็ได้ปล่อย teaser ออกมาแล้วนะคะเมื่อ1 ชั่วโมงที่แล้วค่ะ
ครับผม
ช่วงนี้ก็ฟัง teaser ไปก่อนละกันรอฟังพรุ่งนี้พร้อมกันทั่วโลกค่ะ
ครับผมอ่ะแล้วพอเห็นน้องโพสต์เสร็จแล้วปุ๊บนะ เราเห็นมีอะไรเกิดขึ้นบ้างเมื่อวานนี้หลังจากที่น้องให้โชคก้อนโต
ค่ะ ค่ะ
จากแฟนคลับ FC ป๊าดพี่น้องมาไล่แหม่ พี่น้องปูน่ามาไล่แหม่ป๊าดเราไม่ได้เห็นมาไล่อย่างนี้นอกจากเปิดฤดูกาลปิดฤดูกาลเนาะไม่ค่อยเห็น่นะ
ใช
เอาจริงๆจะเห็นวันเปิดฤดูกาลกับปิดฤดูกาลเท่านั้นวันอื่นๆจะไม่ค่อยเห็นพวงใหญ่ขนาดนี้แสดงว่า
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ คืออย่างนี้ต้องบอกก่อนว่าสำหรับน้องอุ๋งอิงเองแล้วเมื่อได้ทราบข่าวดีเนาะว่า
คนได้โชคกับน้องเยอะมาก
FC ก็ได้โชคตามๆกันก็ดีใจนะก็ดีใจทางด้านพ่อเอกแม่น้อยเองก็ดีใจเพราะว่าได้ส่งต่อข่าวดีให้กับแฟนคลับ FC ให้คิดดูว่าแต่ขนาดบ่าวโจ้เนาะ
มีตุ๊กตาด้วย
ได้ลงคลิปไปมีคนได้ดูช่องของบ่าวโจ้เนาะแล้วทีนี้ก็ได้โชคจากตรงนี้ก็ยังมาขอบคุณเราเลยแล้วเชื่อว่า
อือฮึ อืม
สำหรับครอบครัวของน้องเองแล้วก็ต้องมีคนขอบคุณเยอะแล้วน้องก็ต้องแบบ มีความแบบดีใจอะเนาะที่ได้ส่งต่อโชคลาภให้กับแฟนคลับ
อืม
FC ค่ะ แล้วอย่าลืมเนาะสำหรับเพลงใหม่ของน้องพรุ่งนี้ก็ใกล้มาถึงแล้วเราก็ต้องทำตามความฝันให้อีล่าน้อยอุ๋งอิงให้ได้ค่ะเพราะว่าน้องก็ไม่ได้ขออะไรมากไม่ขอเป็นที่หนึ่งไม่ขอแบบว่าเป็นที่หนึ่งแต่ขอให้แฟนคลับ
อือฮึ
FC รักแบบนี้ตลอดไปแล้วก็เพลงที่จะปล่อยออกมานี้เอิ้นฮักนางเอกน้อยขอ1วัน2ล้านวิวค่ะ
อื ม อือฮึ
ค่ะ
ครับผมและล่าสุดนะครับน้องอุ๋งอิ๋งรัตนาพรเพชรบ้านแพงก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวล่าสุดผ่าน Facebook ส่วนตัวนะครับบอกว่าลาขอบ
ค่ะ
พระคุณเสื้อผ้าและก็สุดล่ำซิ่งจาก แม่ไม้นะครับที่หักแพงหลาตัดสุดสวยๆให้
ค่ะ
ขอบพระคุณ ปาทู่จากพอกิติศักดิ์นะครับแล้วก็ ชุดจากแม่ลำพูนเด้อจ้า ที่หักแพงอีลา
ค่ะ
ลาขอให้แม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อจ้าลาหักพ่อแม่เด้อจ้านี่นะครับก็จะมีปลาทู แล้วก็มีชุดมีของฝากเนาะ
ค่ะ
นี่นะครับโอ้ยชุดสวยอยากเห็นน้องใส่เร็วๆจัง
ค่ะ
อ่ะนี่นะครับผมวันนี้ก็เป็นข่าวสารเกี่ยวกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วก็ทางพ่อเอกแม่หน่อยเนาะที่ออกมา
ค่ะ
เคลื่อนไหวล่าสุดเมื่อวานนี้ด้วยแล้ววันนี้ด้วยแล้วก็เพลงใหม่ของน้องอุ๋งอิ๋งจะปล่อยออกมาในช่อง
ค่ะ ค่ะ
YouTube สาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดในวันพรุ่งนี้นะครับวันที่ 18 พฤศจิกายนนะครับเวลา
ค่ะ
9 นาฬิกานะครับอย่าลืมเข้าไปช่วยกันปั่นยอดวิวนะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็
ค่ะ อย่าลืมกดคอมเมนต์ด้วยนะคะ
อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยรัวๆๆๆเลย
ค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เราก็ต้องขอลาไปก่อนเนาะสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราสองคนแล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องอุ๋งอิงด้วยนะคะ
ครับผม
สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ